ตำนานนนทกนิ้วเพชร นนทกคือยักษาตนหนึ่งอยู่ที่เชิงเขาไกรลาศมีหน้าที่ล้างเท้า ให้เทวดาที่ต้องการเข้าเฝ้าพระอิศวรนนทกเป็นยักษ์ย้ายที่มีหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ไม่ได้ดูดีแบบเทวดาแล้ว หน้าที่ก็แค่ล้างเท้า ให้จึงถูกเหล่าเทวดากลั่นแกล้งเป็นประจำบ้างก็เตะบ้าง ก็ถีบบ้างก็ลูบหัวดึงผมจนหัวตรงกลางหัวเริ่มล้าน วันหนึ่งความอดทนที่มีมานานแสนนานก็หมดลงนนทกตัดสินใจขอเข้าเฝ้าพระอิศวรกราบทูลถึงความดีที่ตนเฝ้าเพียรทำมาตลอดเวลาโดยมิได้เคยขออะไรจากพระอิศวรเลยแม้แต่สิ่งเดียวครั้งนี้ จึงทูลขอนิ้วเพชรที่หากชี้ไปที่ใครผู้นั้นจักถึงแก่ชีวิต ด้วยความสงสารพระอิศวรมรนั้น ให้โดยไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ให้นนทกไปนั้น นนทกจะนำไปใช้ในทางที่ผิด เพราะเมื่อเทวดามากลั่นแกล้งนนทกอีกนนทกก็ใช้นิ้วเพชรชี้ปลิดชีวิตของเทวดาเป็นว่าเล่น ความล่วงรู้ถึงพระอิศวร พระอิศวรโกรธมากที่นนทกนำพรของตนไปใช้ในทางที่ผิด จึงสั่งให้พระนารายณ์ลงไปปราบนนทกเสียให้สิ้น พระนารายณ์จึงแปลงกายเป็นนางสุวรรณอัปสร นางอัปสรแสนสวยมาเกี้ยวพาราสีนนทกพยายามหลอกล่อให้นนทกฟ้อนรำตามตนไปเรื่อยๆจนถึงท่านาคาม้วนหาง มือที่จีบลงทำมุมชี้เข้ากับขาตนเองนิ้วเพชรก็ทำงานโดยการปล่อยแสงเข้าใส่ขาของนนทกทันที เมื่อนนทกล้มลงนางสุวรรณอัปสรจึงแปลงกายกลับร่างเดิมคือพระนารายณ์ร่างเขียวสี่กรเหยียบอกนนทกพร้อมกับเอ่ยวาจาสั่งสอนถึงความผิดในการกระทำของนนทก แทนที่จะสำนึกนนทกกลับยอกย้อนพระนารายณ์คืนว่า
ดูเอาเถิด ตัวมีถึงสี่กรยังต้องแปลงกายเป็นนางอัปสรมารังแกเราได้ หรือแท้จริงคือเกรงกลัวนิ้วเพชรจึงมิกล้าสู้กันซึ่งหน้า
พระนารายณ์ได้ยินเข้าจึงสาปนนทกไว้ว่า
ชาตินี้มึงมีแต่สองหัด ลงไปอุบัติเอาชาติใหม่ ให้10เสียน10แพ็คเกรียงไกรวะเหิน เดินอากาศ
ว่าเหินเดินอากาศได้
ได้ในอัมพร กูจะเป็นมนุษย์แต่สองกรตามไป แรนร้อนชีวีมึง
สิ้นคำสาปพระนารายณ์จึงใช้พระแสงตรีตัดเศียรของนนทกขาดกระเด็นเสีย เมื่อสูญสิ้นนนทกนิ้วเพชรในการนั้นแล้ว การถัดมานนทกได้กลับชาติ มาเกิดเป็นยักษ์สาลูกท้าวลัดเตียนเจ้าเมืองลงกามี10หัว10หน้า20มือมีแม่ชื่อนางรัชดาพร้อมพี่น้องร่วมอุทธรอีก6ตนภายใต้ชื่อทศกัณฐ์ ส่วนพระนารายณ์ได้อวตารลงมาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาในนาม พระรามมีสองมือสองขา และจะตามฆ่าเอาชีวาของทศกัณฐ์อีกต่อไป